รู้สึกท้อแท้กับสภาพสังคมตอนนี้เหลือเกิน
สภาพของสังคมตอนนี้นะคะ ถ้าเราใช้ให้เป็น เราจะได้อาวุธที่คมทีเดียวล่ะค่ะ ไม่ว่าสังคมจะเปลี่ยนแปลงรุนแรงขนาดไหนก็ตาม จะมีข่าวร่ำลือว่าโลกจะแตกไฟจะไหม้น้ำจะท่วมโลก นั่นเป็นสิ่งที่ท้าทายที่จะทำให้เราเห็นว่าเราจะทำอะไรในขณะนี้กับเวลาที่เรามีจริงๆนะคะ ชีวิตของเราคือปัจจุบันขณะค่ะ ถ้าท่านปล่อยให้ปัจจุบันขณะท้อแท้ต่อสภาพการที่เรากำลังเห็นอยู่ คุณจะไม่สามารถที่จะมีชีวิตที่ทันสมัยได้เลยนะคะ จงมีปัจจุบันขณะที่มีโจทย์อย่างรุนแรงตรงนี้ แล้วก็ตีตัวเองเนี่ยนะคะ ให้ตระหนักรู้เท่าทันว่าเราจะทำอะไรกับเวลาที่เรามีจริงๆในขณะนี้ ถ้าท่านจะสุข ทำไมท่านไม่สุขเดี๋ยวนี้ล่ะคะ อย่ารอให้โลกเปลี่ยนแล้วเราถึงจะมีความสุข แต่จงเป็นบุคคลที่สามารถที่จะบอกว่าฉันจะเป็นอาวุธที่แข็งแรง เพราะสถานการณ์ของสังคมมันกำลังทำให้ฉันต้องตระเตรียมตัวเองที่จะมีชีวิตในปัจจุบันขณะให้รู้เท่าทัน และสามารถที่จะใช้ความเท่าทันนี้เป็นอิสระไม่ตกเป็นเหยื่อในขณะที่สถานการณ์ของโลกกำลังรุนแรง รักษาใจให้ดีค่ะ แล้วขอให้ไฟที่มันไหม้โลกอยู่ไม่ไหม้ใจของเรา โลกในใจของเราจะรอดนะคะ ธรรมสวัสดีค่ะ